ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นภาพที่เกือบเกือบที่จะเจ็บตัวกันนี่นะคะก็ต่อหน้าตำรวจในเมืองสภ.พัทยาจังหวัดชลบุรีระหว่างที่นางสาวไทนีโคตรเคนเจ้าของร้าน พี เอ็ม Internet กับนางสาวสุดารัตน์แย้มศรีที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์บริษัทเพลงแห่งหนึ่งเข้าไปจับลิขสิทธิ์เพลงภายในร้านอินเทอร์เน็ตเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ข่มขู่เรียกเงินจากลูกจ้างร้านอินเทอร์เน็ตจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนางสาวไทนีซึ่งเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองพัทยาโดยที่พยายามขอดูบัตรประจำตัวแล้วก็หนังสือมอบอำนาจจากบริษัทเพลงแต่ว่านางสาวสุดารัตน์ไม่ยอมให้ตรวจสอบซึ่งเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงจนเกือบจะลงมือตบตีกันอย่างภาพที่เห็นไปค่ะตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันพร้อมกับกล่าวตักเตือนทั้งสองฝ่ายที่ทะเลาะวิวาทบนสถานีตำรวจแล้วก็นัดนางสาวสุดารัตน์ให้นำเอกสารการแสดงตัวมาพบคู่กรณีอีกครั้งหนึ่งค่ะ